cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนใช้งาน Arduino Solid State Relay Solid State Relay DA SSR 40DA 40 แอมป์กันนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นนะฮะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นการอัปโหลดโค้ด การทดลองให้ผู้ใช้งานดูนะฮะ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าตัว Solid State Relay เนี่ยทำไมมันมีหลายรุ่นจัง DA DD AA แล้ว SSR 40 SSR 10 พวกนี้มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนสำหรับตัว Solid State นะฮะมันจะเป็นเหมือนกับสวิตช์ไฟนั่นแหละ แต่ว่าเราจะใช้เป็นสัญญาณดิจิตอลในการควบคุมนะครับดูตรงชื่อเรื่องตรงนี้ก็ได้ฮะ SSR 40 DA SSR 40 DA 40 นี่ย่อมาจากกระแสที่มันสามารถรองรับได้ในแต่ละรุ่นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวก 25 DA นี่ก็สามารถรองรับกระแสได้สูงสุดที่ 25 แอมป์ 40 ก็รองรับกระแสสูงสุดได้ที่ 40 แอมป์ และจนไปถึง 100 นะฮะ ก็คือสามารถรองรับกระแสได้สูงสุดที่ 100 แอมป์นั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับรุ่นที่เรานำมาเป็นตัวทดสอบในวันนี้จะเป็นรุ่น 40 ก็คือสามารถรองรับกระแสได้ทั้งหมด 40 แอมป์ แล้วต่อมาคือพวก DD DA AA พวกนี้ที่มันต่อท้ายรุ่นคืออะไร เป็นการใช้งานในการควบคุมนั่นเองนะครับอย่างรุ่นที่เราใช้เนี่ยจะเป็นรุ่นตัวนี้เลยนะจะเป็นรุ่น DA DA ก็คือ D ตัวแรกนะฮะจะเป็นไฟในการควบคุมนะเป็นแรงดันที่เราใช้ควบคุมนะพวกแรงจ่ายไฟอะไรพวกนี้ จะใช้เป็นไฟ DC นะตัว D ย่อมาจาก DC นะแล้ว A ล่ะ A ก็ย่อมาจากไฟ AC นะฮะ D ตัวแรกเป็นตัวควบคุมนะตัวอักษรตัวแรกจะเป็นตัวสำหรับควบคุม ตัวอักษรที่ 2 จะเป็นตัวที่สามารถรองรับได้อย่างในที่นี้เป็นรุ่น DA นะก็จะใช้เป็นไฟ DC ในการควบคุมสวิตช์เพื่อควบคุมไฟอะไรไฟ A คือไฟ AC นั่นเอง รุ่น DD เดี๋ยวตัวอย่างรุ่น DD 100 แอมป์นี้ก็ได้ถ้าเป็นอย่างรุ่น DD นะนี่เป็นรุ่น DD อย่างที่เห็น จะเป็นไฟ DC ทั้งสองทางเลย ความแตกต่างระหว่างไฟ DC กับไฟ AC ไฟ AC จะมีขั้วที่ไม่ชัดเจนนะอย่างไฟบ้านเนี่ยจะเป็น L กับ N ซึ่งเวลาเราไปต่อใช้อุปกรณ์เนี่ยเราสามารถต่อเข้าทางไหนก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าไฟ DC จะแตกต่างไปจะมีขั้วอย่างชัดเจนนะจะเป็นขั้วลบขั้วบวก เวลาเราไปใช้งานกับอุปกรณ์เราก็ต้องดูขั้วให้ดีๆนะครับอันนี้จะเป็นไฟ DC โอเค รุ่นมีอะไรบ้างจะเป็นรุ่น ที่ใช้จะเป็นรุ่น DA แล้วก็จะมีรุ่น DD ก็คือไฟ DC ควบคุมไฟ DC แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่ก็จะเป็นรุ่น AA นะรุ่น AA ก็จะเป็นไฟ AC ควบคุมไฟ AC นะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้น การใช้งานกันเลยดีกว่านะฮะในที่นี้เราใช้ตัวโหลด เป็น ไดร์เป่าผมนะฮะรองรับกระแสรองรับแรงดันไฟฟ้าไฟบ้านนั่นแหละ โอเคครับอันดับแรกเลยนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้วขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความสอนใช้งาน Arduino Solid State Relay Solid State Relay DA SSR 40A 40A หรือว่า 40 แอมป์นั่นแหละนะครับ จะเป็นรุ่น DA ก็อย่างที่บอกไปนะครับจะเป็นไฟ DC ควบคุมไฟ AC นั่นเองครับต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทันนะครับ ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลย และจะเห็นได้ว่าในที่นี้เราอันนี้เป็นตัวอย่างนะเราใช้ไฟบ้านเลยนะฮะคือไฟ 220 โวลต์ AC นะครับแต่ว่าจริงๆมันสามารถรองรับแรงดันไฟฟ้าได้สูงสุดที่ 380 โวลต์เลยนะครับ แต่เอาจริงๆในประเทศไทยก็คงจะไม่มีหรอกนะฮะสำหรับตัวโหลด อันนี้ผู้ใช้งานสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามแหล่งจ่ายไฟที่ผู้ใช้งานใช้นะฮะถ้าสมมติว่าผู้ใช้งานใช้ไฟ AC ที่มันเป็นแรงดันไฟฟ้า 24 โวลต์ก็ให้ใช้อุปกรณ์ที่รองรับแรงดันไฟฟ้า 24 โวลต์ นะครับ ไม่ใช่ว่า ใช้แรงดันไฟฟ้า 220 โวลต์แล้วมาใช้อุปกรณ์ที่มันรองรับแรงดันไฟฟ้าได้ไม่เกิน 24 โวลต์เนี่ย อุปกรณ์ตัวนั้นจะชำรุดทันทีและสามารถเกิดอันตรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นระวังไว้ด้วยนะครับโอเค ต่อมา ในส่วนด้านล่างตรงนี้นะฮะเราใช้เป็นไฟ DC ในการควบคุม ถามว่า ใช้บอร์ด Arduino ควบคุมเลยได้เหรอ ได้ครับ เนื่องจากว่าตัวนี้ แรงดันไฟฟ้าต่ำที่สุดของมันคือ 3 โวลต์ สูงสุดที่ 32 โวลต์ แต่ตัวบอร์ด Arduino แม้ว่าจะไม่ใช่ช่อง 5 โวลต์หรือช่อง Vin ก็ตามนะเป็นช่องพวกสัญญาณพวกนี้ มันจะจ่ายแรงดันไฟฟ้า ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณ 4.7 โวลต์นะฮะจะไม่ถึง 5 โวลต์ประมาณ 4.7 4.8 ประมาณนี้ทำให้สามารถใช้ควบคุมตัว Solid State ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับโอเค ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างให้จะเป็นข้อที่ 3 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่าง 1 โค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ และนำไปไว้ในโปรแกรม Arduino IDE ที่เราเปิดขึ้นมา เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนและเลือกมาที่เมนูพอร์ตและทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ดในที่นี้จะเห็นเลยนะครับว่าหลังชื่อพอร์ตนะฮะหลังชื่อพอร์ตตัวนี้จะเป็นพอร์ต 14 และด้านหลังของมันจะมีชื่อของประเภทของบอร์ดอยู่ อันนี้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับตัวบอร์ด Arduino ที่ใช้ร่วมกับตัวโปรแกรม Arduino IDE นะฮะถ้าเราใช้เป็นบอร์ดตระกูล Arduino เลยเนี่ย มันจะขึ้นมาให้นะว่าไอ้พอร์ตตรงเนี้ยมันเป็นบอร์ดประเภทอะไรสมมติว่าตอนนี้ถ้าเราใช้เป็น Arduino Mega อยู่ชื่อตรงนี้จะเป็น Arduino Mega หรือมันก็ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Mega 2560อะไรประมาณนี้นะนี่คือสิทธิพิเศษของตัวบอร์ดตระกูล Arduino ที่ใช้ร่วมกับโปรแกรม Arduino IDE นั่นเองนะครับโอเคทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่อกับบอร์ด ต่อมาทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino Uno R3 นะฮะก็เลือกเป็นบอร์ดตระกูล Arduino Uno ตามชื่อพอร์ตที่มันขึ้นมาให้เลยนะครับเราทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งานลงไป ต่อมาให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนูสเก็ตด้านบนและเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดมาที่ไอคอนรูปลูกศรอยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ดก็ให้ทำการกดที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดมาที่รูปแว่นขยายตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น 9,600 นะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วมันจะมีข้อความขึ้นมาให้เป็นโน้ตสั้นๆนะว่ามันใช้งานยังไง ก็คือเราจะใช้ช่องนี้เป็นตัวส่งนะฮะส่งข้อความเลขหนึ่งก็คือถ้ากดเลขหนึ่งแล้วก็กด enter ลงไปหรือว่ากดปุ่ม send เนี่ยมันจะเป็นการเปิดใช้งาน SSR ทำให้มันสามารถใช้งานตัวอุปกรณ์ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใส่เป็นเลขศูนย์ลงไป มันจะเป็นการหยุดการทำงานของตัว solid state นะทำให้ตัวอุปกรณ์ไม่สามารถใช้งานได้นะครับโอเค เดี๋ยวมาดูกันก่อน ตรงนี้แหละ เมื่อเราใส่เลข1ลงไปสังเกตที่ตรงนี้นะเดี๋ยวทางเราซูมให้ดู ตรงนี้นะฮะใส่เลข1ลงไปจากนั้นกดไปที่ปุ่ม Enter จะเห็นได้ว่าจะมีไฟสถานะปรากฏขึ้น นั่นหมายถึงว่าตอนนี้สวิตช์ ตัว solid state มันพร้อมที่จะทำงานแล้ว นะฮะก็คือตัวอุปกรณ์สามารถใช้งานได้แล้วนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่เลข0ลงไป ปึ๊บ ตัว solid state นะตรงไฟสถานะก็จะดับลงทำให้อุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่ไม่สามารถใช้งานได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยเดี๋ยวทางเราจะทำการใส่เลข1ลงไปก่อน ปึ๊บsolid state พร้อมใช้งานแล้วทางนั้นทำการ เปิดไดร์เป่าผม จะเห็นได้ว่ามันสามารถใช้งานได้ตามปกติ โอเคเดี๋ยวทางเราจะทำการเปิดไดร์เป่าผมไปแต่ว่าเราจะ ตัดวงจรมันด้วยการใส่เลข0จะเห็นได้ว่า อุปกรณ์จะหยุดทำงานทันที นะครับ จะเป็นประมาณนี้ นะครับถามว่ามีประโยชน์ยังไงตัว solid state เอาไว้ควบคุมระยะไกลครับเป็นสวิตช์ระยะไกลอาทิเช่นผู้ใช้งานอยู่ในห้องนี่แหละแต่ว่าอยากจะสั่งใช้งานพวก ปั๊มน้ำอยู่ข้างนอกค่ะแบบรดน้ำต้นไม้ที่อยู่ในสวนในไร่อะไรไกลๆหน่อยสัก50 เมตร100 เมตรอะไรเงี้ยเราไม่ต้องเดินไกลใช่ไหมเราก็แค่กด เปิดใช้งานจากด้านในเลยไม่ต้องออกจากบ้านร้อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วเมื่อใช้เสร็จแล้วเราก็ใส่เลขศูนย์ลงไปเป็นการปิดสวิตช์จบ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ